สบายดี สบายดี สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง FC ทั้งฝั่งลาว ฝั่งไทย และกะต่างประเทศเด้อจ้าเด้อ กราบทักทายสบายดีจ้า มื้อนี้ก็กลับมาพบมาพ้อกับสาวแพรวาคนโก้คนเก่าคนเดิมจ้า สาวแพรคนโก้ โซริโยบ้านทา มีแต่โก้ไปข้างหน้า เงินสิใช้ก็บ่ค่อยมีหลายปานใดเด้อจ้าเด้อ กราบทักทายสบายดีจ้า ก่อนอื่นเด้อจ้า สาวแพรก็ต้องขอขอบคุณเนาะพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านเด้อที่เข้ามาติดตาม รับชม รับฟัง ให้กำลังใจสาวแพรเด้อจ้าเด้อ ด้วยดีเสมอมาเด้อ ขอบคุณ 6,000 กว่าคนกว่าท่านเด้อเนาะ 6,000 ท่านละ 6,000 ผู้ติดตามเนาะจ้าเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อที่เข้ามานะคะ ขอบคุณจากใจจริงๆ นะคะ ขอบคุณหลายๆ จ้าเนาะ ทุกคน มื้อนี้สาวแพรจะมาเล่าเนาะ ประสบการณ์การทำงานเนาะ ตอนเป็นวัยรุ่นให้ฟังเนาะ ว่ากว่าสิมีมื้อนี้สาวแพรกะผ่านเรื่องราวหลายๆ มาหลายอย่างเนาะทุกคนเนาะ สมัยตอนเป็นวัยรุ่นเนาะ เรื่องการทำงานของสาวแพรนะทุกคน สาวแพรกะบ่ได้แม่นคนนิสัยดี 100% นะทุกคนนะ คือสาวแพรจะเล่าเนาะ สมัยแต่ก่อนนะ ตอนที่อายุประมาณ 10 กว่าปีเนาะ ประมาณ 15 ปีได้ละมั้ง ประมาณอายุ 15 ปี สาวแพรเคยไปทำงานบ้านเนาะ บ่อนหนึ่งนะทุกคน คือถามว่านิสัยบ่ดีแนวใด นิสัยบ่ดีคือจั่งซี้เนาะทุกคน สาวแพรนั้นมีกรณีหนึ่งที่สาวแพรเคยเข้ามาแบบว่าไปเลี้ยงน้องเนาะ ไปเลี้ยงเด็กน้อย มานี่พัดสาวแพรได้อยู่กับคนจีนเนาะทุกคนเนาะ กับนายจ้างคนจีนเนาะ เพิ่นเป็นคนจีน เป็นคนที่แบบว่ารวยมากๆ นะทุกคน แบบว่ารวยแหละ รวยอันดับหนึ่งเลยแหละ เพราะว่าเพิ่นขายแบบว่าพวกอะไหล่อิหยังสักอย่างทุกคนเนาะ สาวแพรก็บ่ขอบอกรายละเอียดละกันนะทุกคน แต่ว่าฮู้ว่าเพิ่นรวยมากๆ เลยแหละ และบัดนี้หั้นจะมีช่วงหนึ่งเนาะ ที่แบบว่าสาวแพรพัดบ่ค่อยจะมักเนาะ เนื่องจากว่าตอนที่ว่าเป็นวัยรุ่นแม่นบ่ทุกคนเนาะ เป็นวัยรุ่นฮะ ถ้าจะไปแบบประมาณอายุ 14 นี่แหละทุกคน 14 15 นี่แหละ บ่เกินนี่แหละเนาะ เป็นวัยรุ่นแล้วบัดนี้เกิดการที่แบบว่า เพราะว่าตอนนั้นนะ สาวแพรจำได้ว่าน้ำหนักสาวแพรประมาณ 40 โลนี่ทุกคน คือโตน้อยๆ เนาะ น้อยๆ เตี้ยๆ นะทุกคนเนาะ ก็สูง 100 ประมาณ 50 นี่แหละ น้ำหนักประมาณ 40 โลเนาะ คือโตน้อยๆ หนึ่งสมัยแต่ก่อน และบัดนี้หั้นก็คือแบบว่าเกิดการแบบว่าวัยรุ่นเนาะทุกคน บ่อยากจะเฮ็ดงานบ้านเนาะ เลี้ยงน้อง แถมก็อยู่กับน้องนะทุกคน เวลาไปไสก็คือไปแต่กับน้อง และบัดนี้น้องหั้นก็ดื้อขนาดนะทุกคนเนาะ ดื้อยังบ่พอนะ ดื้อแล้วก็หยอกกัน แบบมันหยอกกันแล้วมันก็ตีกันเนาะทุกคนเนาะ คือน้องก็หยอกกันแล้วก็ตีกันแล้วก็ไห้นะทุกคน สาวแพรก็แบบเป็นคนแบบว่า หงุดหงิดเนาะ โมโหแหละ ตามภาษาวัยรุ่นเนาะ ก็คือแบบว่าอยากฮ้ายนะทุกคน ก็เลยห้ามว่า ห้ามน้องเนาะ หนูจะร้องไห้ทำไม การที่หนูร้องไห้มันไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลย ร้องไห้ทำไมลูก หนูไม่ต้องร้องไห้หรอก ร้องไปทำไม ร้องไปก็เสียน้ำตาเปล่าๆ แล้วสุดท้ายพวกหนูก็มาคุยกันอยู่ดี เพราะว่ายังไงก็เป็นพี่เป็นน้องกันเนาะทุกคน คือสาวแพรก็บอกน้อง น้องก็บ่สนใจทุกคน น้องก็ไห้ ไห้แล้วสักพักหนึ่งก็คือหยุดเนาะ เนื่องจากว่าสถานการณ์แบบนั้นมันก็เลยเกิดอารมณ์แบบว่าอยู่บ่ได้อิหยังประมาณนี้ทุกคน หงุดหงิด บ่เป็นอิสระเนาะ แน่ แล้วบัดนี้เหตุผลเนาะ มันประเด็นหลักทุกคนที่สาวแพรจะเล่าเนาะ คือนิสัยบ่ดีของสาวแพรคือแนวใด คือกะบ่แม่นว่าไปรังแกน้อง ไปตีน้องอิหยัง บ่แม่นนะทุกคนเนาะ ก็คือแบบว่าสาวแพรจะ เจ้านายเพิ่นก็เบิ่งเนาะว่า ก็สาวแพรก็เลยตัดสินใจบัดนี้ ตัดสินใจไปบอกเนาะ บอกเจ้านายว่าสาวแพรสิบ่อยู่ สาวแพรสิออกเนาะ เป็นหยัง เพิ่นเลยถาม คือหนูบ่ไหว หนูบ่อยากเบิ่งน้องอิหยังประมาณนี้ทุกคน เพิ่นก็เลยว่า จักหน่อยหนูสิเผลอตีลูกเจ้าจั่งซั้นจั่งซี้เนาะทุกคน สาวแพรก็เว้าไทยปนลาวแล้วเนาะ ตอนนั้นเนาะ เป็นเด็กน้อยเว้าไทยยังบ่แข็งนะทุกคน จักหน่อยหนูสิเผลอตีลูกเจ้าอิหยังประมาณนี้ทุกคน เพิ่นก็เลยบอกว่า อ๋อ เจ๊รู้ เพิ่นว่า เจ๊รู้ว่าหนูเป็นคนอารมณ์ร้อน แต่เท่าที่เจ๊รู้แล้ว หนูไม่เคยตีลูกเจ๊เลย เพิ่นว่า หนูไม่ต้องไปหรอก เพิ่นว่าแนวนี้เนาะทุกคน เพิ่นก็เลยบอกว่าอยากได้เงินเดือนเท่าใด เดี๋ยวสิขึ้นให้ เพิ่นว่านี่เนาะ สมัยแต่ก่อนนะทุกคน บอกเลยเงินเดือนสาวแพรนะ 3,000 บาททุกคน เงินเดือน 3,000 บาท ย้อนไปประมาณอายุประมาณ 17 ปีที่แล้วเนาะ ย้อนไปประมาณ 17 ปีหลัง เงินเดือนทำงานบ้านเนาะ ครั้งแรกในชีวิต 3,000 บาททุกคน สาวแพรก็บอกไม่ หนูไม่เอา เท่าไหร่หนูก็ไม่เอา เจ๊จะให้หนูเท่าไหร่หนูก็ไม่เอา หนูจะออก หนูจะไปเนาะ ลาวก็แบบว่ากลุ้มใจแฮงนะทุกคน คือแบบว่าบ่อยากให้สาวแพรไปเนาะ แล้วบัดนี้เพิ่นก็สิมีคนขับรถไปส่งน้องอิหยังไปโรงเรียนนะทุกคน เพิ่นก็ไป พอไปกับคนขับรถเนาะ คนขับรถก็สิถามสาวแพรว่า เป็นหยังคืออยากออก เพิ่นถามมานะ ห่วย ข้อยบ่อยากอยู่อิหยังประมาณนี้ทุกคน และเพิ่นจะเป็นคนทางใดเนาะ สมัยแต่ก่อนสาวแพรก็บ่เข้าใจความหมายดอกว่าข้อยเป็นคนทางอิหยังแหละ สิ่งใดที่บ่มักก็คือจะบ่สนใจเนาะ สมัยแต่ก่อนนะคะทุกคน คือย้อนไปตอนอายุ 14 15 เนาะ <laughs> บัดนี้ก็เลยกลับมานะทุกคน สาวแพรก็ยังบ่ละความพยายามนะทุกคน เจ๊เพิ่นก็บอกว่า เพิ่นก็ขอเนาะ ถามว่าเงินคำนะทุกคน โอ้ย บอกเลยว่าเพิ่นเงินหลายมากๆ เงินหลายขนาดในเวลาที่ออกไปข้างนอกกับเพิ่นนะทุกคน เวลาที่เพิ่นให้ซื้ออิหยัง ถ้าสาวแพรอยู่นำเพิ่น สาวแพรรวยแล้วปานนี้ค่ะ เวลาที่เพิ่นซื้อของนะทุกคน ซื้อขนมข้าวต้มนี่ 100 200 นี่ที่ว่าเหลือมาอิหยังประมาณนี้ ที่ว่าเขาทอนมานะทุกคน สมมุติเอาไปซื้อขนมนี่เนาะ ประมาณ 100 กว่าบาท 200 หรือ 300 นี่ทุกคน เอาแบงค์ 500 ไปนี่ กลับมานี่ เขาทอนมานี่ แม่ค้าทอนมานี่ เพิ่นบ่ได้เอาเด้อทุกคน เพิ่นบ่ได้รับเอาได๋ เพิ่นบอกว่าไม่เป็นไร หนูเก็บไว้เลย เพิ่นสิมักเว้าจั่งซี้เนาะทุกคน แต่สาวแพรก็แบบว่า คือแบบ <laughs> คิดไปตอนนั้นยังเสียดายอะทุกคน <laughs> ยังว่า แพรวา หนูต้องอยู่กับเจ๊ไปนานๆ นะ หนูอย่าไปจากเจ๊นะ เจ๊ชอบเธอ หนู เจ๊รู้สึกถูกใจหนู รู้สึกตา ไม่ค่ะเจ๊ เจ๊ให้หนูไปเถอะ หนูไม่อยากอยู่ หนูพูดจริงๆ นะ หนูไม่อยากอยู่ อิหยังประมาณนี้ทุกคน คือบัดนี้ทุกคนเชื่อบ่นะ คือในกรณีนั้นน่ะ กำไลแขนเนาะ กำไลแขนเพิ่นเนี่ย ที่เพิ่นใส่อยู่นะทุกคน เพิ่นถอดออกมาเลย จากแขนเพิ่นนะ ถอดออกมา มาใส่แขนสาวแพร เอาเจ๊ให้ เพิ่นว่า หนูไม่ต้องไปหรอก สาวแพรกะรับนะทุกคน สาวแพรก็รับไว้ แต่ว่าสุดท้ายสาวแพรก็เอาไปคืนเพิ่นคือเก่า สาวแพรบอกว่าไม่เป็นไรค่ะเจ๊ หนูไม่เอาของเจ๊หรอก อันนี้คือสาวแพรเล่าเรื่องจริง ชีวิตจริงของสาวแพรนะทุกคน คือมันจะเป็นนิสัยของสาวแพรตั้งแต่น้อยนะ ถ้าสาวแพรบ่มีความอยากให้ความผูกมัด หรือว่าบ่ให้ความหวังคนอื่น สาวแพรจะบ่เอาของคนอื่นเด็ดขาดนะทุกคนเนาะ เพราะว่าสาวแพรคิดว่า มันบ่แม่นแบบว่า ถ้าเฮาบ่คิดว่าจะให้อิหยังเขานะทุกคน เพราะว่าสาวแพรเชื่อว่าทุกอย่างมันต้องมีการแลกเปลี่ยนเนาะ เฮาต้องบ่ตอบแทนเพิ่นวันหนึ่ง เฮาก็ต้องตอบแทนเพิ่นสักวันนะ สุดท้ายสาวแพรก็บ่เอา ไม่เอาเจ๊ หนูไม่เอา หนูจะเอาไปทำไมล่ะ เพิ่นก็บอก ทำไมเอ็งไม่เอาล่ะ เพิ่นว่า ไม่ หนูไม่เอาว่ะ โอเค งั้นเอ็งก็ไม่ต้องไปจากเจ๊นะทุกคน สุดท้ายสาวแพรบ่ละความพยายามเนาะ สาวแพรก็ได้เฮ็ดในสิ่งที่แบบว่าเลวร้ายมากๆ เลย สาวแพรเฮ็ดชั่วแฮงนะทุกคน คือชั่วมากเลย <laughs> ถ้าย้อนไปได้นะ ถ้าสาวแพรบ่เฮ็ดแบบนั้น สาวแพรคือสิแบบว่ามีสติเนาะ แบบว่าแบบอดทน หรือว่าแบบว่าเข้าใจนะ เป็นผู้ใหญ่ คือปัจจุบันนี้สาวแพรคงจะร่ำรวยนะทุกคน เพราะเพิ่นบอกว่า เธออยู่กับฉันนานๆ นะ เพิ่นว่าจากที่เงินเดือน 3,000 เพิ่นบอกว่า เจ๊จะให้เธอ 6,000 เลย เพิ่นว่าเอาไหม ไม่ ไม่ หนูไม่เอา จะให้หนู 10,000 หนูก็ไม่เอา จะให้เท่าไหร่หนูก็ไม่เอา หนูไม่เอา หนูไม่อยากอยู่ หนูกลัวจะตีลูกเจ๊ หนูไม่อยากอยู่ หนูไม่อยากเด็ก ไม่ชอบเด็ก หนูไม่เลี้ยงเด็ก อิหยังประมาณนี้ทุกคน เพิ่นก็เลยบ่จักสิว่าเนาะ เพราะว่างานอิหยังต่างๆ นะทุกคน คือแบบ สาวแพรจะตื่นแต่เช้าเนาะ มากวาดบ้านถูบ้าน แล้วก็เตรียมกับข้าวให้น้อง แล้วก็คือแบบว่าน้องก็ไปโรงเรียนเนาะทุกคน แล้วคือจบกันเลยนะ วันๆ ก็คือบ่เฮ็ดหยัง สาวแพรก็ลงมาข้างล่าง มานั่งเฝ้าร้านอิหยังซอยเพิ่นนิดๆ หน่อยๆ ทุกคน ก็แค่นั้นเอง ก็เลยแบบว่าบ่สนใจเนาะทุกคน สาวแพรก็เลยตัดสินใจแบบว่าเฮ็ดในสิ่งที่บ่ดี สาวแพรก็เลยบอกว่า เจ๊คะ หนูจะไปหาญาติค่ะ เจ๊ช่วยไปส่งหนูหน่อยได้ไหมคะ อิหยังประมาณนี้ทุกคน สาวแพรคิดชั่วขนาดเนาะ เพิ่นก็ไปนะทุกคน ทั้งที่แบบว่ามื้อนั้นน่ะเนาะ มื้อที่เพิ่นไปส่งสาวแพรหั้น เพิ่นบอกว่า แพรวา เพิ่นว่า หนูจะตาม หนูต้องไปเที่ยวกับเจ๊นะ เพิ่นว่า เจ๊จะไปเขาใหญ่ เพิ่นว่า บ่แม่นเขาใหญ่ทุกคน เจ๊จะไปภูเก็ต เพิ่นว่า จะไปเที่ยวภูเก็ตเนาะ เพิ่นว่า อ๋อ ได้ค่ะ แต่ว่าแพรวาไม่ได้ไปกับเจ๊นะ แพรวาจะไปกับคนขับรถอีกคันนึง เดี๋ยววันนี้แพรวาไปหาพี่น้องแล้วแพรวาก็กลับมานะ ถ้าแพรวากลับมาไม่ถูก เดี๋ยวจะโทรบอก จะให้คนขับรถไปรับ และแพรวาก็ตามไปกับเจ๊ทีหลังเนาะ เพิ่นว่า ตามไปอะนะ ภูเก็ตหั้นนะทุกคน สาวแพรก็เลยบอกว่า ค่ะเนาะทุกคน แต่ว่าสุดท้ายฮู้บ่ทุกคน เสื้อผ้าว่าแพร เข้าของเครื่องใช้ สาวแพรบ่ได้เอามา สาวแพรใส่กางเกงนะ สามโตซ้อน กางเกงขาสั้น กางเกงขายาวสอง เสื้อสองโตเนาะ คือสาวแพรใส่มาเพื่อที่จะเอามาใส่ เวลาที่เอามาเปลี่ยน เวลาที่ฮอดห้องเอื้อยเนาะทุกคน นอกนั้นสาวแพรคือกาถิ่มเบิดเนาะทุกคน คือกาเบิด บ่เอาหยังนะ พอสาวแพรออกมาจากหั้นเนาะทุกคนนะ ชีวิตของสาวแพรนะมันเปลี่ยนไปเลยเนาะ พอสาวแพรได้ทำการที่ว่าบ่ดีเนาะ แบบว่าตั๋วเนาะ ตั๋วเพื่อที่จะออกมานะทุกคน เพิ่นถึงขั้นเว้าเลยว่า หนูจะไปได้ยังไงวะ เจ๊ไม่ให้หนูไปหรอก หนูจะไปได้ยังไง ประตูบ้านเจ๊ก็ล็อกหมด เพิ่นว่า เจ๊ล็อกทุกอย่างเลย ล็อกตรงหน้าต่าง แล้วหนูจะไปได้ยังไง สาวแพรก็บอกเพิ่นว่านะทุกคน หนูมีหนทางของหนูก็แล้วกันค่ะเจ๊ ถ้าเจ๊ไม่ให้หนูไป หนูก็จะไป อิหยังประมาณ คือแบบว่า คือเพิ่นอยากให้อยู่อะทุกคน แต่ว่าใจมันบ่อยากอยู่เนาะ คือบุญวาสนาของเฮาบ่มีเนาะทุกคน สาวแพรก็เลยได้เฮ็ดในสิ่งที่บ่ถูกต้องเนาะ ก็คือแบบนั้นล่ะ ก็คือตั๋วเพิ่นว่าจะไปหาญาติพี่น้องเนาะทุกคน แต่ถามว่าสาวแพรไปหาอีหลีบ่ สาวแพรไปอีหลีทุกคน สาวแพรก็ไปหาเอื้อยของสาวแพรเนาะ แต่ว่าสาวแพรบ่ได้กลับไปเฮ็ดงานบ่อนเก่า สาวแพรก็คือแบบว่าออกจากเพิ่นเลยนะทุกคน ก็คือเลิกกัน แบบว่าติดต่อเพิ่นเลยนะทุกคนเนาะ สิ่งที่สาวแพรอยากบอกนะ ถ้าย้อนเวลาไปได้นะทุกคน คือสาวแพรอยากจะกราบขอโทษเพิ่นเนาะ เพราะว่ามันรู้สึกแบบว่ามันเป็นประสบการณ์ครั้งแรกในชีวิตของสาวแพรที่สาวแพรเข้ามาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทย และที่สาวแพรแบบทำโตแย่นะทุกคน คือแบบว่าแย่มากๆนะทุกคน ทั้งที่เพิ่นแบบว่าให้ความสะดวกสบายเนาะกับสาวแพรแบบหลายอย่างนะทุกคน คือชีวิตที่สาวแพรอยู่กับเพิ่นคือมีเรื่องราวอีกหลายอย่างที่เพิ่นซอยสาวแพรเนาะ แต่ปัญหาของสาวแพรคือแบบว่าสาวแพรบ่มักอยากจะอยู่กับเด็กน้อยอิหยังประมาณต่างๆเนาะทุกคน แต่ว่าปัจจุบันนั้นทุกคน สาวแพรบ่ฮู้คือกันว่าไป คือมีแต่เด็กน้อยมามักนะทุกคน แบบบ่แม่นว่ามักแนวนั้นนะทุกคน คือแบบว่าบ่ว่าจะกลับไปบ้านก็เจอแต่เด็กน้อยอิหยังต่างๆเนาะทุกคน ลูกหลานอิหยังก็ต่างๆ ก็คือหลายเนาะ อันนี้ก็คือประสบการณ์ในชีวิตของสาวแพรที่สาวแพรอยากเล่าให้ฟังเนาะ สาวแพรอยากจะบอกเนาะ เป็นข้อคิดนิดนึง ถ้าผู้ใดพ้อเหตุการณ์แบบนี้เนาะ อย่าจะเอาตัวอย่างเหมือนพี่แพรวาเนาะทุกคน หรือว่าเหมือนแพรวานะทุกคน คือมันบ่ดีเนาะ คลิปนี้เรื่องราวทั้งเบิดที่สาวแพรเล่านะทุกคน กะขออนุญาตจบแค่เพียงเท่านี้เด้อจ้ะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเนาะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังเด้อจ้ะ ไปแล้ว สบายดี สวัสดีค่ะ